ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับ ดร.นวรัตน์ ชัยสุขค่ะ นายกสมาคมการค้านักธุรกิจสากล WTA ค่ะ วันนี้นะคะเราก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่ได้มีโอกาสต้อนรับนะคะ นักธุรกิจและทีมของรัฐบาลไนจีเรียค่ะ ที่มาประเทศไทยตั้งแต่วันที่ 18 ถึง 25 กุมภาพันธ์ 2567 นี้นะคะ และทริปนี้นะคะก็จะเป็นทั้งทริป Business และทริปดูงานนะคะ ดูงานในหน่วยงานของ รัฐบาลไทยนะคะ ในด้านอุตสาหกรรมการส่งออกนะคะ กรมศุลกากร แล้วก็ทางประเทศไนจีเรียเนี่ยค่ะ เขามีประชากรเยอะมาก แล้วก็มีความต้องการตลาดไทยเยอะมากๆเลย เขาต้องการที่จะมาดูสินค้าไทย ว่าสินค้าไทยตัวไหนนะคะ ที่สามารถไปเปิดตลาดที่ประเทศไนจีเรียได้ และสินค้าตัวไหนจากไนจีเรียนะคะ ที่จะสามารถเข้ามาทำธุรกิจในประเทศไทยได้ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็ได้นำนักธุรกิจและหน่วยงานราชการรวม 35 ท่านนะคะ เรามา welcome party ที่นี่ค่ะใบหยกสกายค่ะ และพ่อแม่พี่น้องนะคะ นักธุรกิจท่านใดต้องการที่จะเดินทางไปดูงานเช่นกันที่ต่างประเทศ เราก็มีทริปนะคะของสมาคม ท่านสามารถติดต่อเราได้เลย เราจะมี Business Matching เกิดขึ้นเรื่อยๆค่ะ และตอนนี้นะคะเรามีผอ.ผลิตภัณฑ์นะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ
ขอบคุณท่านดร.นวรัตน์ชัยสุขนะคะ นาฏนภานะคะ ที่ปรึกษาและ ฝ่ายอำนวยการสินค้านะคะ ก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ต้อนรับคณะของไนจีเรียประเทศไนจีเรียทั้งหมด 35 ท่านนะคะ ยินดีอย่างยิ่งเลยนะคะ ท่านอยากบอกถึงท่านนักธุรกิจท่านใดที่ต้องการจะส่งสินค้าไปยังประเทศไนจีเรีย สามารถติดต่อที่สมาคม WTA นะคะ ซึ่งเรามีแอปพลิเคชัน WTA สามารถโหลดได้ที่ App Store และ Play Store อย่าลืมติดต่อเรามานะคะ
ค่ะ และเราก็จะ มาร่วมเป็นครอบครัว WTA ด้วยกันนะคะ และเรามีสองท่านนี้นะคะเป็น WTA Ambassador ของเราจะคอย
สวัสดีค่ะ ดร. เศรษฐินันท์สิริสกุลเขมทัศน์นะคะ มา อยู่สมาคมการค้าธุรกิจสากล ในตำแหน่ง President Ambassador นะคะ ก็มีความรู้สึกว่ายินดีอย่างยิ่งเลยที่ได้รับการต้อนรับจากรัฐบาลไนจีเรียที่ส่งเจ้าหน้าที่จากรัฐบาลมานะคะ นี่เป็นการเชื่อมโยงในด้านธุรกิจการค้าและอื่นๆอย่างดี อันเป็น สืบเนื่องเกี่ยวเนื่องที่ สามารถที่จะทำให้ ประเทศไทยเนี่ยได้ มีการค้าขยายตัวมากขึ้นนะคะก็นักธุรกิจท่านใดธุรกิจส่วนใดที่ต้องการเชื่อมต่อกับประเทศไนจีเรียก็สามารถที่จะประสานมากับสมาคม WTA ของเราได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ นางสาวกชพร ชยสุขค่ะ วันนี้ก็มาต้อนรับชาวไนจีเรียทุกท่านเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะก็ขอบคุณนะคะสื่อรัฐเจาะข่าวเด็ดที่ติดตามเรามาโดยตลอดนะคะ แล้วก็ ต้องขอบพระคุณท่านสุรนาแกนะคะ สุดยอดที่สุดเลยค่ะ ช่วยประเทศชาติช่วยพี่น้องเรา <laughs> ขอบคุณค่ะท่านค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ซึ่งทีมงานสื่อรัฐเจาะข่าวเด็ดนะครับ และก็ FM 107.25 นะครับ ก็บรรดาวันนี้ก็ได้ปลาบปลื้มที่ได้โอกาสได้พบปะกับแม่ท่านสสเราเนี่ยครับท่านผู้มีแต่ให้นะครับ แล้วก็ไปที่ไหนใครก็รู้จักท่านอย่างดีนะครับ ที่ท่านก็ฉายาท่านก็คงจะรู้เลยครับ เอาความจริงดีกว่าครับ ท่านสุชัยนะครับ มุ่งเจริญพรนะครับ ซึ่งเป็นสสพรรคเพื่อไทยนะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้ได้มาต้อนรับนะครับ ผู้มีเกียรติและก็มาจากประเทศ ไนจีเรียนะครับ ประเทศไนจีเรียนะครับ ซึ่งได้เดินทางมาจากกรุงเทพมาถึงแล้ว วันนี้ก็อาจจะมีการ เลี้ยงต้อนรับนะครับ เดี๋ยวมาฟังจากสสเราดีกว่านะครับ ที่มาวันนี้ท่านให้ความ กับทางนิวจีเรียเป็นอย่างไร และก็ ในการ มิตรสัมพันธ์หรือระหว่างประเทศ และก็มีอุตสาหกรรมต่างๆ เดี๋ยวทางสสเราจะแนะนำที่มาที่ไปก่อนครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับเชิญครับ
ครับก่อนอื่นก็ต้อนรับ ประเทศ
ไนจีเรีย
ไนจีเรียนะครับ
ครับ
ที่เพิ่งมาเมื่อวานวันนี้ก็นะครับ
ครับ
ก็โดยเฉพาะ ประเทศไนจีเรียนี่เขามาในครั้งนี้ที่มาเมืองไทยนี่เขามาหลักๆก็คือเพื่อที่จะมาแลกเปลี่ยนด้านการลงทุนเลยนะครับ การค้านะครับท่องเที่ยวนะครับหรือเทคโนโลยีนวัตกรรมและเรื่องอื่นๆมาเยอะมากเลยนะครับเพราะเขาเห็นเขามาเขารู้ว่าเมืองไทยเรานี่ เป็นประเทศที่เขาอยากมามากที่สุดเลย มาเมืองไทยมาก ฉะนั้นหลังจากที่เรามาในวันนี้เราก็จะพาไปเจอเจ้าหน้าที่ของกระทรวงต่างๆนะครับเพื่อที่จะไปแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเขานะครับที่เป็นอย่างนี้จริงๆนะครับ
ก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยนะครับ เรื่องทั้งการเข้ามาสัมผัสวัฒนธรรมไทย ด้วยตัวของท่านเองนะครับ และทุกท่านก็จะเป็นบุคคลสำคัญของประเทศไนจีเรีย ไนจีเรียก็เป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็มีพลเมืองจำนวนมากนะครับ ประมาณเกือบ 200 ล้านคนนะครับ ก็ถือว่าเป็นตลาดใหญ่ของไทยอันหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่เราได้ต้อนรับกลุ่ม ต้องบอกว่าเป็นคนชั้นแนวหน้าของประเทศไนจีเรียเลยนะครับด้วยความภาคภูมิใจ
ใหญ่ที่สุดในแอฟริกาเลยนะครับเนี่ย
เป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุดในประเทศแอฟริกานะครับ
ประเทศแรกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่เขาไม่เคยมาก็มาเมืองไทยฮะ
ครับเชิญครับ
ที่เขามาเนี่ยเขาอยากมาดูด้านอุตสาหกรรม
อ๋อครับ
กระทรวงอุตสาหกรรมและก็กระทรวง พาณิชย์ นะครับของกระทรวงพาณิชย์นะครับเพื่อที่จะมารู้ว่าของเมืองไทยเรานี้มีพวก SME มี SME มี OTOP
ครับ
เห็นไหมฮะ นั่นเพื่อที่จะเอาสินค้าของเราไปขายในที่ไนจีเรียนะครับ
อืม
ก็แลกเปลี่ยนที่ซึ่งกันและกันนี่นะครับครับ
ก็ขอบคุณมากครับท่านสสนะฮะและผู้ช่วยด้วยนะครับนะก็ไม่มีอะไรที่จะ ต่อยอดไปอีกทีเดี๋ยววันข้างหน้าวันพรุ่งนี้เดี๋ยวจะโอกาสที่ท่านสสไปหารัฐบาลที่ไทยเราจะมีนโยบายที่เกี่ยวกับธุรกิจนะครับความสัมพันธ์ต่างๆนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับท่านครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับสื่อรัฐเจาะข่าวเด็ดครับ
โอเคโอเคสวัสดีครับ